สวัสดีจ้ะผมชื่อป้อ กินก๋วยเตี๋ยวกับข้าวอร่อย กินก๋วยเตี๋ยวกับข้าว เดี๋ยววันนี้ บ่ายสองโมงออกจากประตูน้ำไปทำฟัน หมอสุนินหมอเทวดาสุนินเดนทันคลินิกซอยพัฒนาการสิบห้า เขานัดแม่ไปทำฟันนัดมาสองสามอาทิตย์แล้ว เศษอาหารมันชอบจะติดฟัน แล้วมันทำให้แม่รำคาญ เราเสียบุคลิก เดี๋ยวจะไปลงสสจะได้บุคลิกดี กินอะไรก็จะได้ไม่ติดฟัน โปรดเกล้าแล้วนะ คาราบาลชุดใหม่ โปรดเกล้าเรียบร้อยแล้ว กำลังลุ้นพี่ปองอยู่ ไม่รู้เลย ยังไม่ได้ออกจากห้องพิจารณา ก็ภาวนาให้พี่ปองรอด ไก่คั่วเกลือ พรุ่งนี้ไปกินได้นะโพธิ์ทะเลบางปูแม่ทำผัดกะเพราหมูสับขาว ราดข้าวจานละห้าสิบบาท แต่ถ้าเอากลับบ้านขายโลละห้าร้อยแถมข้าวให้สี่ถุงกินได้สี่ถุง ผัดกะเพราแบบแห้งๆ โอนเงินให้ลุงละ ห้าพันบาทให้ไปซื้อของ แล้วก็ทำไอ้นั่นขายด้วย ผัดหนวดมังกรจานละแปดสิบบาท ผัดหนวดมังกร ผักบุ้งฝอย ผัดน้ำมันหอย อยากกินผักบุ้งฝอยไหมนะ เคยกินไหม ผักบุ้งฝอยผัดน้ำมันหอย ผักบุ้งฝอยเนี่ยเขาเรียกหนวดมังกร ไก่คั่วเกลือ โอ้ย ไก่คั่วเกลือ กับเส้นหมี่ น้ำกับข้าว พรุ่งนี้ตามไปกินกันนะคะ ห้าสิบบาทเอง จานละห้าสิบบาทข้าวผัดกะเพราหมูสับ แล้วเราขาย น้ำซอสผัดกะเพราด้วย น้ำซอสมีคุกด้วย ขวดละหนึ่งร้อย ขวดแบบ สามร้อย มิลลิลิตร อ่ะ ขวดละหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาท ใครอยากกินก็ ซื้อได้เลย พรุ่งนี้ทำขาย ไปกินที่ร้านเลยก็ได้ ข้าวผัดกะเพราจานละห้าสิบบาท สวนอาหารโพธิ์ทะเล สั่งเดลิเวอรี่ โลละห้าร้อยแถมข้าวให้สี่ถุง พริกน้ำปลาให้ด้วย กั้งผัดพริกเกลือ แล้วก็ผัดหนวดมังกรนี่จานละแปดสิบ ปาล์มขายหมดแล้วค่ะมีแต่ชามะนาวค่ะกดตะกร้าชามะนาวไปกินเลยนะคะ ชาไทยไม่ได้ขายแล้วนะคะ เลิกขายแล้วค่ะเพราะมันขาดทุนนะคะถ้าทำใหม่ต้องสองร้อยห้าสิบพวกเธอก็ไม่ซื้ออยู่แล้ว เคยซื้อร้อยหนึ่งฮะมันเคยตัวแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่มีการทำซ้ำเพราะเราไม่มีเงินลงทุนแล้วค่ะหมดตัวแล้วนะคะ แล้วก็ไม่ต้องมาถามนะคะทีนี้ถ้ามาถามอีกฉันจะบล็อกนะคะฉันรำคาญค่ะ เพราะฉันพูดไปเป็นร้อยครั้งแล้วว่าหมดแล้วค่ะ ยูฟอร์ลงค่ะ ลงพรรคเพื่อไทยปาร์ตี้ลิสต์อันดับสิบค่ะไปแทนที่เฉลิมอยู่บำรุงค่ะ ไพศาลบอกทำไมทำเสียงอย่างนั้นทำไม ฉันเหนื่อยฉันจะพูดเสียงค่อยๆพูดเสียงดังๆฉันเหนื่อย อย่าเสือกได้ไหม ทำไมชอบเสือกเรื่องชาวบ้าน พูดค่อยก็ไม่ได้ดูสิ เบบี้น้ำสาวพัทลุงบอกว่าแม่ดูข่าวนี้ดูแล้ว ก็อยากให้ประเทศไทยอ่ะ ทำแบบเนปาลแต่ว่าอย่าไปทำลายทรัพย์สินทางราชการเข้าใจไหมคะ งงบอกว่าครม.รัฐบาลอนุทินชุดนี้ พี่คิดว่าดีเอาให้เขาทำงานก่อนเนาะ ยังไม่ได้ถวายสัตว์เลย ถวายสัตว์วันที่ยี่สิบสี่ กันยายี่สิบสามกันยามั้ง แล้วก็ถวายสัตว์เสร็จก็แถลงนโยบายแล้วก็ถึงจะทำงาน เขายังไม่ได้ทำงานเลย ตุกกี้แปดแปดแปดบอกว่าชามะนาวอร่อยมากกับขอบพระคุณค่ะ จี จี เอช ไอ บอกถ้าแม่ลงจะเลือกแม่ขอบคุณมากค่ะ โปรดเกล้าเมื่อกี้เองค่ะ ทราบแล้วค่ะโปรดเกล้าเมื่อกี้เองค่ะ คอปเตอร์ หมอหมอจำรูนเขาเป็นอาจารย์หมออยู่ที่โรงพยาบาลรามาธิบดีนะ คุณหมอศัลยกรรมทั้งประเทศอ่ะต้องเรียนจากเขานะแล้วก็เป็นหมอที่จบศัลยกรรมพลาสติกจากต่างประเทศโดยตรงตอนนี้เขาเปิดเป็นโรงพยาบาลแล้วนะชื่อโรงพยาบาลจำรูนตรงข้ามรถไฟสามเสนค่ะ สองแสนบาทเนี่ยสองแสนบาท หมดสองห้าแปดเก้าบอกอยากให้แม่ไปเป็นนายกจังเลยทำอะไรคงเด็ดขาดขอบคุณค่ะ ยูฟอร์บอกเลือกแม่จะได้แฉความจริงประเทศชาติจะได้พัฒนาขอบคุณค่ะ หมดสองห้าแปดบอกแม่ไม่เล่นการเมืองแล้วเหรอ ผมว่าถ้าแม่ลงต้องมีคนเลือกแม่เยอะมากแน่เลยขอบคุณมากค่ะมดขอบคุณมากมากค่ะ เจอดี รีวิวดีดีมีทุกวันบอกพ่อขายของเสียงหวานมากค่ะ มันเหนื่อยค่ะเวลาแม่ตะโกนเสียงดัง แล้วก็ช่วงนี้แม่ไม่ค่อยสบายมันจะแบบ มันชอบแบบเหมือนกับตรงนี้มันตึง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 แล้วมันเหมือนกับจะระเบิดเป็นชิ้นๆน่ะ เราก็ไม่ค่อยกล้าตะโกนมากเรากลัวเส้นเลือดสมองแตกแล้วก็เราอายุเยอะแล้วหกสิบหกกลัวจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตก็เลยค่อยๆพูด ค่อยๆพูดนะคะจะได้ไม่เหนื่อย แอนแอน <laughs> สวัสดีจ้ะแอนแอนบอกแม่เป็นนายกด่าฉ่ำเลยไม่หรอกค่ะถ้าเป็นนายกมันก็จะอีกลุคหนึ่งใช่ไหมคะ เจอดีบอกรีวิวดีๆมีทุกวันบอกดูแลสุขภาพด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ ไฟเบอร์เบอร์รี่สกัดจากสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่กิตติศักดิ์ คอมเมนต์บอกเป็นแฟนคลับแม่มาหนึ่งสิบเอ็ดปีแล้วโอ้ขอบคุณมากค่ะกิตติศักดิ์ขอบคุณมากๆเลยนะคะ กินข้าวเที่ยงเลยค่ะกินสองมื้อแล้วเพราะว่าเดี๋ยว บ่ายสองจะออกไปทำฟัน ที่พัฒนาการสิบห้าแต่ทีเนี้ยตรงหน้าบ้านแม่เนี่ยรถมันจะติดมาก บางทีติดหนึ่งชั่วโมงอ่ะก็จะออกไปได้ ก็เลยต้องเผื่อเวลาไว้เดี๋ยวมันเสียงานเสียการหมด หมอนัดสี่โมง หมอสุนินสุนินเดนท่านคลินิกพัฒนาการสิบห้าเป็นหมอฟันที่เก่งที่สุดในโลกเนี่ย นี่นี่แม่ทำฟันกับเขาเซรามิกคาวซี่ละสองหมื่นยี่สิบซี่สี่แสน ทำมาสามปีครึ่งเลยนะ อันนี้ซี่นี้รู้สึกว่ามันมันจะสึกแล้วเดี๋ยวต้องไปให้หมอเขาดู เขาเรียกเซรามิกคาวค่ะ จะได้ดีคุณแม่โอ้โหน้ำทะเลเค็ม ฉันไปร้านอาหารสวนอาหารโพทะเลของลุงพลเนี่ยก็บอกทุกอย่างเป็นสนิมหมดเลยเพราะน้ำทะเลไอน้ำทะเล ทุกอย่างเป็นสนิมหมดเลย